สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับจอยสวัสดีคุณผู้ชมทาง Nation TV นะฮะคุณผู้ฟังทาง FM 102.0 Nation Radio และคุณผู้ชมทางครูชั่นและนี่คือรายการตากลาดนี้คุณผู้ชมแล้วมาในวันมงคลวันจันทร์พฤศภาคม2550 7นะฮะฉันจะดูว่าเธอพูดผิดเปล่าก็จะบอกว่า2551ไม่ได้นะ2557วันนี้เป็นวันที่เราจะได้ร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็แสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลทรงครองราชห4ี่ปีละโอ้โหยาวนานมาก <ừ> มนะฮะเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่ ทรงของราชยาวนานมาที่สุดในโลกนะที่สุดในโลกแล้ววันนี้ก็มีงานเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอหัวหินนะฮะ,ะบรรยากาศบริเวณหน้าวังไกลกังวลที่อำเภอหวัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีประชาชนมาปักหลักรอรับเสด็จอย่างคับคั่งโดยเฉพาะบนทางเท้าฝั่งตรงข้ามวังไกลกังวลและบริเวณ หน้าสานักงานวังกังวลเนี่ยจะมีประชาชนเดินทางมาจับจองที่นั่งเพื่อรอเฝ้าชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จออกมาหาสมาคมอย่างต่อเน,นื่องไม่ขาดสายซึ่งแต่ละคนนะฮะต่างนําพระบรมฉายาลักษณ์และก็ถสศญลณ์พอปอ,อรอมาร่วมด้วยคือคนมาจับจองที่นั่งกันเยอะมากก็ตั้งแต่วันเสาร์อะเค้กคนไปรอคือถ้าเราจำจำเหตุการณ์นี้ได้เนี่ยเมื่อตอน ช่วงวันที่5้ธันวาคมใช่ไหมล่ะได้ซ้อมใหญ่เลยทีหนึ่งที่หัวหินก็ได้ทำการทำการจัดการเนี่ยโอ้โหที่ทำเมืองให้มันสวยงาม,งามหมดเลย,ยติดทองทิวแล้วก็ ปิดการจราจรนะจ๊ะไม่ได้สามารถขับเข้าไปได้เหมือนเดิมเราต้องอ้อมบายพาสเข้าไปนู<ช>่นทางปลาอะไรบตอนแรกเนี่ยข่าวลือบอกว่ามีการปิดถนนออคืวตอนแรกเนี่ยยังไม่มีการปิดถนนนะฮะแต่ว่ามีการปิดถนนเมื่อประมาณสักตีสองตีสามที่ผ่านมานี่แหละมีการปิดถนนแต่ประชาชนที่ไปเจอแล้วมีการปิดถนนปุ๊บเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะคอยบอกว่าคุณสามารถไปเส้นทางอื่นๆได้โดยจะบอกว่าเข้าซอยนี้ออกซอยนี้นะ,ะคะทีนี้มีสองป้าต้องเรียกว่าคุณป้านะฮะมาจากจังหวัดชุมพรเพราะว่าอายุแม่มากกว่า แม่ของเค้กอีกมาจากจังหวัดชุมพรมาเฝ้าปักหลักรอเฝ้ารับเสด็จบริเวณหน้าวังไกรังวนตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะฮะและแบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มารอชมพระบาร,รมีของพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวเขาบอกว่าด้วยอาชีพทําสวนทําไร่ผสมมาตั้งแต่กําเนิดจึงนําหลักเศรษฐกิจพอเพียงแบ่งที่ดินทําไร่ตามหลักของพระองค์ท่านมาใช้จนประสบความสําเร็จ,จนับเป็นพระประหารกรรนาที่คุณอันล้นพนและตั้งใจว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะฮะจะต้องตะโกนทรงพระเจริญให้สุดเสียงให้พระองค์ คะ่ะวันฉัตรมงคลก็เป็นวันรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จ ขึ้นเถลิงถวานราชาสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเมื่อวันที่9มิถุนายน2489และดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนื่องจากยังไม่ได้ทรงผ่านพระราชพิธีบรมราชาพิเศษก็เสด็จไปพระราชดำเนินศึกษาอยู่ณทวีปยุโรปจนกระทั่งพระองค์บรรลุนิติภาวะจึงเสด็จนิวัติประเทศไทย จึงได้มีการจัดงานพระราชพิธีฉลองสเสวตาฉาดหรือรัฐพิธีฉัตประมงคล เรียกได้ว่าพระราชพิธีฉัตรมงคลกระทำในวันพระบรมราชาพิเศษถวายเมื่อ5พฤษภาคม2493ค่ะครับทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุยเดชนะฮะก็ได้มีพระปฐมบรมราชาองการในพระราชาพิธีบรมราชาพิเศษนั้นว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระสงฆ์นิกรชาวไทยจึงได้ถืออวันที่5พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลเพื่อน้อมรึกถึงวันสําคัญนี้นะ ประชาชนบางกลุ่มบางก้อนบางท่านนะฮะอย่างเช่นพี่คนนี้เลยอายุ66สิบหปีเอ่อคนนี้นะฮะเป็นชื่อว่าคุณสินชายแสงสินเป็นเกษตรกร,กรทำพุทราเชื่อมจากกาญจนบุรีมายังไงรู้ไหมจะเตงคุณภรรยามาจาก จังหวัดกาญจนบุรีนั่งรถไฟมานั่งรถไฟมาฮะนั่งมาตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมมาจอดรถไฟจากเมืองกาญใช่มาตั้งแต่วันที่3ก็คือมาตั้งแต่วันเสาร์นะฮะโดยแวะไปชมโครงการช่างหัวมันก่อนแล้วก็มาปักหลักปูเสือรอที่หน้าวังไกลกังวลตั้งแต่7โมงเช้าเมื่อวานนี้โดยบอกว่าตั้งใจมาเพราะเห็นว่าพระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากเราอยากตะโกนทรงพระเจริญให้สุดเสียงให้พระองค์ให้เห็นว่ามีคนไทยรักพระองค์ท่านมากมายแค่ไหนนะฮะใช่แล้วก็วันนี้เนี่ย การแสดงออกซึ่งความจงรักพักดีที่เราจะบอกในหลวงได้ว่าเรารักพระองค์ท่านแค่ไหนคือการสวมเสื้อสีเหลืองแค่ครับเราก็สวมน,นะสวมเสื้อสีเอ่อสีเหลืองนะฮะแล้วก็ผู้ชมวันนี้ท่านไหนใช่แต่ว่า จะออาจากกรุงเทพไปหัวหินตอนนี้คงจะไม่ทันแล้วอาจจะต้องรอชมพระบารมีผ่านทางทีวีนะฮะคาดว่าน่าจะมีทุกช่องเลยนะฮะจะมีการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าของวันนี้นะฮะแลวก็คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกับเราได้ส่งข้อความมามคุยข่าวกับเราได้ส่งข้อความมาร่วมแสดงความยินดีวันดีๆแบบนี้ด้วยนะฮะก็คือพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่4240333นะฮะเขาบอกว่าตามหมายกําหนดการเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมไง มีหมายกำหนดการพระราชพิธีวันฉัตรมงคลในช่วงเช้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินเดินรถจนพระที่นั่งจากพระตำหนักเปี่ยมสุขถึงทอพระโรงสารราชประชาสมาคมวังกังวลในเวลาประมาณ1ิโมงครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่8โมงเช้าเป็นต้นไปพุดเปิดจอทีวีรอได้เลยนะฮะ <จ>วันนี้วันดีนความประบื้มปิติใช่ขอให้ทุกคนเปล่งเสียงนะเราเคยรวมพลังกันแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยเรื่องตอนนั้นเยอะตอนนั้นตอนนั้นโลกบันทึกเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเลยนะว่าไม่มีพลังแห่งความจงรักภักดีที่ไหนเสมอเหมือนคนไทยของเราตอนนั้นเขาออกสืสนะ่อหนังสือพิมพ์นะเค้องซื้อหนังสือพิมพ์แล้วมาเก็บไว้เลย ร้องไห้เลยเนาะดูพระองค์ท่านแล้วเราก็รบน้ําตาไหลเอ,อะอ่าะบางคนนะมาจากยะลาบางคน<อ>มาจากจวัรปนี<อ>บางกลุ่มบางก้อนมาจาก,จาก,จากแบบนาราธิวาสน,นะฮะขณะที่ตัวของตวของเค้กเองยังไม่มีโอกาสได้เห็นพระองค์เลยนะและเห็นผ่านทางหน้าจอทีวีเห็นแล้วเราก็ปากปื้มดีใจใดูไปก็ร้องไห้ไปนะคะขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะจากพวกเราชาวเนชั่น ทีวีของเรารนะคะช่อง22อ่าตื่นเช้าๆนะคะตื่นเช้าๆดูปากตลาดและข้อความแรกสมุทรสาครร้อนมากสมุทรสาคอนอจะร้อนเลย S <S แข่งกับลำปางหนาววา่ะนะสุสานร้อนมากแต่ก็ขอขอบคุณด้วยสาหรับการติดตามมาตลอดนะฮะ,ะมาที่เรื่องราวของโครงการยูเน็ตกันบ้างว่าจอยโครงการย<ม>ูเน็ตก็โครงการที่จะให้บรรดาน้งนองนิสิตนักศึกษาที่กำลังจะจบปี4เนี่ยมาทดสอบความรู้กันหน่อยซิว่าก่อนที่คุณจะจบไปเนี่ยคุณมีความรู้มากน้อยแค่ไหนเดยวจะใช้ข้อสอบชุดเดียวกันซึ่งเด็กๆไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เอาโครงการนี้ถูกพ่จอยเพราะว่าการศึกษาของแต่ละมหาวิทยาลัยนะฮะคือเราต้องบอกเลยเราต้องยอมรับว่าแต่ละมหา วิทยาลัยเนี่ยการศึกษาของคุณครูที่ส่งมาถึงตัวของนักเรียนนักศึกษาเองเนี่ยมันมีไม่เท่ากันในเมื่อถ้ากุดคุณมาใช้ข้อสอบชุดเดียวกันปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถวัดอะไรได้เลยเมื่อวันศุกร์ฉันเจอประธานนักเรียนหลายมหาวิทยาลัยเข้ามาเนี่ย กรุงเทพธุรกิจเนี่ยมาฟ้องบอกพระจอยคิดดูนะพวกผมเนี่ยผมเรียนวิศวะอ่ะเพื่อนผมเนี่ยเรียนมนุษย์แล้วทําไมข้อสอบกลางเนี่ยมันจะต้องสอบมนุษย์กับวิศวะเนี่ยเป็นคนเดียวข้อสอบวิศวะมาอีกคนวิศวะได้เต็มอีที่เรียนมนุษย์ภาษาอังกฤษธุรกิจอาจจะไม่รู้เรื่องศับท์เทคนิคอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเด็กๆก็เลยบอกว่ามันไม่มีความจําเป็นเลยแล้วถึงขั้นนะเด็กๆรณรงค์นะบอกว่าหน่วยงานที่เป็นต้นเรื่องเนี่ย ไม่ต้องมีก็ได้หน่วยงานที่เป็นต้นเรื่องก็คือ จัดสอบโดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่าสอทศออนะฮะ <Yeah. S 1> แลาสูตรที่เราอ่านไปเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาคือหลายๆมหาวิทยาลัยเขาก็มีการรวมตัวกันบอกว่าถแถลงจุดยืนคัดค้านว่าจะไม่เอาโครงการยูเนตความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะผู้อำนวยการสอทศออบอกว่าวันนี้แหละ5พฤษภาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารสอทศออนัดพิเศษเพื่อหารือการจัดสอบยูเนตโดยเฉพาะหลังจากหารือเสร็จก็จะมีการถแถลงข่าวต่อบรรดาพี่สื่อมวลชนในเวลา5โมงช้า11โมงเช้า ที่ oh. สทศชั้น35ท oh. ่านนี้คนที่ดูแลแอสมินเพจต่อต้านการสอบยูนิตจากสทศเขาบอกว่าตามที่เขาได้มีการตั้งแฟนเพจต่อต้านการสอบยูนิตนะฮะมาประมาณ1อาทิตย์ มีคนมากดไลค์ประมาณ1นึ0 0 0สนหนึ่งไลค์แสดงว่ามีความสนใจเรื่องการสอบยูนิตจำนวนมากและตอนนี้ทางกลุ่มนะฮะก็มีการล่ารายชื่อของคนที่ต่อต้านการสอบยูนิตแล้วได้มาประมาณ5 0,000ื่นรายชื่อแล้วนะป้าจอยทางนี้กลุ่มกําลังหารือก,กันว่าพัานในสัปดาห์นี้นะฮะจะมีการนารายชื่อดังกล่าวเนี่ยไปเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณจตุรนฉายแสงและก็เสนอต่อพอสทสอ,สอด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่ามันมีเสียงคัดค้านโครงการการสอบยูนิตมากน้อยแค่ไหนและอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ย ช่วยฟังเสียงของเด็กๆด้วยว่าเด็กเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะถ้าเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะประชาชนเข้าชื่อร่วมกันสองหมืรายชื่อเพื่อติดเสนอกฎหมายก็นนได้ทีนี้เด็กๆได้ชื่อมาตั้งห้า0มืเพื่อจะเคลื่อนไหวว่าไม่เอาไม่สอบนะคะผู้ใหญ่ต้องฟังนะคะอันนี้เนี่ยเด็กๆก็บอกว่าเวลาผู้ใหญ่คิดเนี่ยให้ดูให้ดู บริบทสิ่งแวดล้อมปัจจัยต่างๆที่มันกําลังเป็นไปตอนนี้ด้วยค,คือผู้ใหญ่อาจจะหวังดีแต่มันจะเหมาะกับสภาพสังคมสภาพอะไรต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านักคิดหลายๆคนที่มันเป็นเ,เด็กๆเ,เขาศรัทธาเชื่อถือนะอย่างพี่โตสุหริศอะไรอย่างเงี้ยพี่โตเขียนเลยแกเป็นเจ้าของไอเครื่องเขียนอะไรสยามวาลาใช่ไหมล่ะพวกปากกาดินสออะไรพวกเนี้พี่โตขึ้นข้อมูลขึ้นมาเลยบอกว่า ถ้าน้องๆที่ไม่เคยสอบยูเน็ตมาสมัครงานกับผมผมรับแกเขียนอย่างนี้เลยเพราะเคยผ่านการสอบยูเน็ตมาล่ะ ฮะผมก็จะไม่รับอย่างนี้เหรอไม่ใช่เคสคือวิธีคิดของของคนรุ่นใหม่เนี่ยของอย่างพี่ต้อสุริเนี่ยแกบอกว่าไงไหมมันไม่ต้องไปสอบแสบอะไรหรอกรขอมาดูสัมภาษณ์ดูแอติจูดทัศนคติฉลาดไม่ฉลาดโง่ทํางานได้ไม่ได้ตัดสินการแต่ไม่ใช่อีกข้อสอบหนึ่งอันจะมาบอกว,ว่าไอเด็กคนนี้มันจะทํางานได้คุ้มเงินเดือนใช่คือกาตรวจสอบเอาง่ายๆนะไปตรวจสอบลักษณะการใช้การเล่นโซเชียลมีเดียของน้องๆเขาการเล่น Twitter การเล่น Facebook การเล่นต่างๆในอินสตาแกรมเนี่ยพวกนี้มันจะ บอกออบุคลิกลักษณะ,ละนิสัยของน้องได้แต่ว่าคุณจะสอบยูนิตแล้ววัดว่าคนนี้เก่งคนนี้ไม่เก่งมันวัดไม่ได้พังคนเรียนวิทยาศาสตร์อาหารมาจะไปสอบข้อมูลวิศวะอ่าวตายแล้วคืออะไรกันก็ในข้อสอบทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีความหวังดีว่าจะกระจายมาตรฐานทางการศึกษาให้รู้แบบกว้างขวางมีความ,มรู้รอบตัวแต่ตอนนี้เด็กๆเคลื่อนไหวขนาดนี้ผู้ใหญ่ต้องคิดเยอะเชื่อสิเชื่อว่า11โมงเนี่ยฉันว่าฉันเดาไม่ผิดหรอก เดาว่ายังมีการสอบต่อไปฉันเดาฉันเดาจะไม่พูดฉันเดาอยู่นะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะฮะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามเด็กๆก่อนตื่นมาดูประจอยเป็นดีพูดให้แล้วนะลูกนะผลการหารือเนี่ยวันนี้สิบโมงเนี่ยเขาจะออกมาละเค้กเดาเค้กพูดได้ไหมได้เค้กเดาว่ายังจะสอบต่อไปฉันเอาไม่สอบเอาใครจะถูกมาที่เรื่องราวต่างประเทศของเรากันหน่อยนะฮะเดี๋ยวก่อนเค้กปิดเทอมดูบักตลาดทุกวันนั่นแปลว่าเด็กๆตื่นเช้าอย่างนี้เหรออันนี้โกหกแล้วสองที่เราไม่ได้จัด ตอถึงจานู้สนโซ่เออนี่ก็เปิดแซวปิดเทอมดูทุกวันแล้วเปิดเทอมแล้วจ้าปิดเทอมก็ต้องดูนะฮะเพราะว่ารายการมาตีห้าก่อนที่จะออกไปมาหาวิาีัยหรือว่าไปโรงเรียนเปิดดูได้เลยอาบน้ำรอผัด้าวผัดรอคุณแม่ค่ะใส่ดาวรอลกเออต้องเปิดจอรอดูนะฮะเห็นว่ามีคุณแม่ค้าหลายคนที่ตื่นมาทำกับข้าวตอนเช้าแล้วดูเราอย่าผัดจนเพลินหรือใส่พลิกเยอะไปนะบางคนเปิดมาแลแซ่บ บางคนเปิดมาไม่ได้ดูเอาหลังดูฟังแต่เสียงไงเพราะต้องผัดข้าว<อ>าแต่งตัวให้ลูกนะฮะแต่ก็ขอขอบคุณด้วยสําหรับการติดตามนะอันนี้นะหน้าโต๊ะเราเนี่ยมีผลไม้อันนี้แจกแจกคุณผู้ชมไม่ได้นะมันจะเน่าก่อนไม่ใช่อันนี้มัไฟตอนนี้อีสานเนี่ยกำลังมีเยอะ ส่งตรงมาจากอีสานเขาฝากมาจริงๆแล้วรูปมันเหลืองแต่มันอยู่นานแล้วเป็นสีตาลแต่ก็น่ากินอยู่อร่อยลูกใหญ่เปรี้ยวเค้กเปรี้ยงกินไปเยอะจะระคบวนได้มามอัดลองดูไหมคะกินทางข้าวเดี๋ยวให้เค้กกินทุกวันโอเคมาที่เรื่องราวของต่างประเทศกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นไหลมลุนนตต่างประเทศของเราก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายนับตั้งแต่เครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์หายไปยังหาไม่เจอเรือไซบอร์ของเกาหลีใต้ก็ล่มอับปางไปก็มีผู้เสียชีวิต เมื่อวันศุกร์รถไฟชนกันที่สถานีเกาหลีใต้ด้วยเออแล้วก็นี่ก็มีอีกที่อินเดียแต่ว่าล่าสุดไปที่ประเทศอัฟกานิสถานก่อนนะฮะที่เกิดเหตุดินถล่มไปว่าจอยเป็นข่าวใหญ่โตมากนะฮะจ,จริงตอนแรกนะฮะผู้เสียชีวิตเดี๋ยวมันเริ่มตั้งแต่หลักหลักหน่วยหลัก1 2 3ไป10ไป20ตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตนะฮะอยู่ระหว่างที่255ศพแล้วเขาบอกว่าอ,อาจจะมีผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึงกว่า2,700ศพ 2,700ใช่ฮะเพราะเป็นเหตุการณ์ดินถล่มคุณป้าจอยดูภาพมันเป็นดินถลม่มที่มัมนถล,ล่งถล่มลงมาอุตยตายแล้วเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ดินถล่มครั้งเลวร้ายในหมู่บ้านอับบาริจังหวัดบาดักซานทางตะวันออ,ออกเฉียงเหนือพื้นที่ห่างไกลติดพรมแดนทาจิกิสถานนะฮะ อย่างที่บอกไปตัวเลขตอนนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่างที่255ศพและอาจจะพุ่งสูงสุดถึง2,700ศพและก็ยังมีความหวาดกลัวกันว่าจะเกิดดินถล่มครั้งใหม่ทําให้ความพยายามในการช่วยเหลือยิ่งประสบปัญหายุ่งยากเนื่องจากดินด้านบนภูเข,ขาเกาะตัวไม่แน่นพอ oh. อาจทางถล่มลงมาได้อีกคื คือเราเข้าเขาครึ่งลูกเลยเธอคือคนก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือแต่ช่วยไปก็ต้องระวังไปด้วยเพราะว่ากลัวว่ามันจะถล่มลงมาอีกดูจากสภาพดินนะเค้กนะมันน่้าจะเป็นดินร่วนแล้วสภาพที่ไม่มีต้นไม้เลยเค้กดูไม่มีสักต้นโอ้ไม่มีต้นไม้สักต้นเดียวแล้วมันจะเอาอะไรที่ไหนมายึดเกาะยึดยึดกันไว้ให้มันเหนียวเหนียวแล้วชาวบ้านช่วยเหลือเขายังไงลงไปปาชาวบ้านเนี่ยเอามือเอามือขุด หาบรรดาผู้ที่เสียชีวิตหรือหาบรรดาผู้ที่รอดชีวิต<อ>นะฮะชาวบ้านคนนึงบอกว่าตัวของชาวบ้านไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลยทุกคนต้องไปขุดหาผู้รอดชีวิตด้วยด้วยทั่วด้วยเสียง<อ>ตามมีตามเกิดนะฮะไม่มีเครื่องจักรกลหนักซึ่งมันก็เป็นปัญหาใหญ่สําหรับทุกคนที่รอดชีวิตเขาบอกว่าหลายคนที่รอดชีวิตเนี่ย ก็หนีออกจากพื้นที่ตอนนี้ชาวบ้านต้องการเครื่องจักรกลหนักเข้ามาช่วยลําพังผู้เสียมคงไม่ได้ผลขณะที่รัฐบาลอัฟการิถานก็ประกาศไว้อะไรไปแล้วนะฮะทั่วประเทศหนึ่งวันให้กับเหยื่อหลายร้อยคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ถล่มในครั้งนี้<ฆ>แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดบาดรักซานก็บอกว่าขณะนี้ ไม่มีความหวังแล้วที่จะเห็นผู้รอดชีวิตมากกว่า2,000คนที่ยังเชื่อว่าถูกฝังทั้งเป็นอยู่ภายในบ้านของพวกเขาดูจากสภาพของภูมิประเทศแล้วนะเคก้กหมู่บ้านเนี่ยมักจะอยู่ที่บริเวณเชิงเขาแล้วก็สร้างลดหลั่นกันไปเรื่อยๆแล้วดินนะ่ะมันหายมาครึ่งของภูเขามันไหลเข้าบ้านอย่างเงี้ยบอกว่าระดับการการไหลของมันที่ฝังมนุษย์เนี่ยเป็นร้อยเมตรนะจ๊ะเป็นร้อยร้อยเมตรเพราะฉะนั้นไม่น่ารอดสอง0กว่า กว่าชีวิตอ่ะสองพันเจ็ดแล้วก็บอกระหว่างที่มันมันถล่มลงมากําลังมีงานแต่งงาน oh. คนก็ไปรวมกันอยู่บริเวณนั้นอนะ่ะเยอะแยะเลยก็อย่างที่ว่าจอยบอกลักษณะเหมือนดินร่วนเนาะม,นมันไม่มีต้นไม้น,มน้องแล้วก็บริเวณน,นั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหินถ้าดูจากาลักษณะธรณีวิทยานะจ๊ะ หินดินโอลี่ไม่มีตน้นไม้ไม,ไม,ไม่มีดินเหนียวไม่มีแกนของของของแผ่นดินอะต้นมาที่เห็นคือพอจะเป็นแค่ย่าออแค่ย้าเท่านั้นนะฮะ<ช>และ้วล่าสุดที่ที่ที่เสียใจมากกว่านี้คือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกูภย้ภัยตอนนี้พากันยุติการค้นหาแล้วนะฮะตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่า1การค้นหาเป็นไปนด้วยความยากลําบาก2อ,อ เชื่อว่า2,700กว่าชีวิตไม่น่ารอดไม่น่าจะรอดชีวิตแล้วนะฮะตอนนี้คนที่ไร้บ้านไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ4,000คนคแล้วก็การเดินทางเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยดูจากสภาพพื้นที่นะลำบากนะเค้กก็ได้กินแค่ขนมปังกับน้ำประทังชีวิตนะ่ะยังไม่มีหน่วยงานบรรเทาทุกข์ที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแวต่างประเทศ ที่อยู่ใ,นในกล้ๆกับบ้านเรานะฮะก็เอามารายงานให้ทราบกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างจนวนเสียชีวิตที่บอกไป255เนี่ยคือที่เห็นศพนับศพได้แต่อีก2,700กว่าคนเนี่ย เรายังไม่เห็นนะฮะเอาใจช่วยแล้วกันขอให้มีผู้รอดชีวิตมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะฮะไปอีกที่หนึ่งที่ประเทศอินเดียคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุขบวนรถไฟโดยสารตกรางก็าจอยตกรางคือรถไฟอินเดียเราก็รู้อยู่แล้วเนาะแน่นมากเวลาเราคนเป็นปากระป๋องเลยอันนี้ยิ่งกว่าปากระป๋องคือจะออกมาทั้งตัวของขบวนรถบนบนลาคารถไฟก็มีนะฮะล่าสุดเกิดอุบัติเหตุรถไฟโดยสารตกรางแถบชานเมืองมุมไบทางภาคตะวันตกของอินเดีย มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะฮะ19ศพบ,บาดเจ็บประมาณ100คนเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นบอกว่าหัวเครื่องจักรและขะบวนโดยสาร4ตู้ถลายออกนอกรางวิ่งมันเป็นการตีโคง้งอะเนาะแล้วก็<ช>แล้วก็แหกออกไปเลยคไม่ไม่ไปตามรางอะค่ะแล้วก็พุ่งออกไปที่บริเวณข้างทางแล้วม,มันพุ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ ทางเนี่ยมันจะสูงกว่าขอบข้างล่างแบบเี้มันเลยคนตายเยอะแล้วพอมันพุ่งเนี่ยลักษณะการทรงตัวมันจะเสียหลักเพราะฉเพราะว่าคนโดยสารมันเยอะเหมือนที่เราเคยเห็นภาพบนอินเทอร์เน็ตยังไงอย่างนั้นเลยคือจะเต็มมาทั้งขบวนรถนะฮะเขาบอกอุบัติเหตุรถไฟถือเป็นเรื่องปกติของอินเดียเราจอยซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเครือข่ายรถไฟขนาดใหญ่ที่สุดในโลกให้ให้บริการผู้โดยสารวันละนะฮะต่อวันประมาณ20สล้านคนอย อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์หนึ่งความเก่าของรถไฟสองและขาดการซ่อมบำรงุงสามคล้ายๆกับบ้านประเทศไหนก็ไม่รู้นะรถไฟเกา่าเก่าแต่ประเทศของเรายังยังดีหน่อยที่ว่าไม่ไปอัดแน่นกันอยู่บนหลังคาแต่อัดแน่นไม่ได้ไไดอันตรายมากนะบ้านเรายังยังได้ยังได้ข้อดีกว่าที่อินเดียคือน้ำหนักบรรทุกคนใช้รถไฟน้อยหน่อยใช่ใชัไหมแต่ว่าเมื่อวันสุดสัปดาห์ฉันก็เห็นแถวภาคใต้ถอดมุดอีกแล้วถอดมุดไป20กว่าตัว มันเป็นอย่างเนี้ยมันอะไรเนี่ยจะด่ายังไงนะไปจะบอกให้ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมนี่ไปด่าในใจด่าในใจด่าในใจเพราะว่าคือมันไม่หวังดีอ่ะมันต้องการให้เกิดอุบัติเหตุอ่ะนั่นน่ะสิแล้วก็เห็นว่ารัฐมนตรีชาติก็คงจะของงประมาณไปซ่อมบำรุงอันนี้สนับสนุนถ้าเรามีรถไฟเยอะๆนะมันประหยัดกว่าไอ้น้ำมันรถยนต์เยอะนะเค้กแล้วขอรถไฟดีๆเดินทางสะดวกๆฉันเชื่อว่า คนจะไปขึ้นเยอะเนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่อินเดียนะคะสามสาเหตุที่เค้กบอกคือหนึ่งขาดการสําบำรุงสองรถไฟเก่าเกินไปสมและก็มีผู้โดยสารเยอะแล้วก็ความผิดพลาดของมนุษย์ทั้งหมดนี่แหละค่ะอะมาที่ข่าวอัปเดตความคืบหน้าของเรือสันเซวอลที่ประเทศเกาหลีร่มกันสักนิดนึงนะฮะอับปางลงประมาณ3าอาทิตย์แล้ววันจอนทรที่ผ่านมานะฮะจำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุดประมาณ5ทุ่มที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด248คนนะฮะศูญย์หายอีก54คนขณะที่บรรดาน,นักดำน้ำเกาหลีใต้ก็พยายามที่จะเข้าไปให้ถึงห้องต่างๆในตัวเรือให้มากที่สุดในความพยายามอย่างสูงนะฮะเพราะว่าการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากเพราะว่าหนึ่งคือคลื่นสูงแล้วก็กระแสะน้ำเนี่ยแรงเกินไปแต่มนมีรายงานเพิ่มมากขึ้นประจอยพบว่าข้าวของสัมภาระที่อยู่ในเรือเนี่ยลอยอยู่ห่างจากตัวเรือมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆออกไปทาให้มีความวิตกกังวลว่าศพบ างศพอาจจะหลุดออกจาก<อ>ตัวเรือไปอแ,ลและอาจจะไม่มีใครพบอย่างเช่นวันศุกร์ที่ผ่านมาป้าจอยอม,มีการพบศพหนึ่งนะฮะลอยอยู่ห่างจากตัวเรือ4กิโลเมตรแล้วก็วันพุทธที่ผ่านมาก็พบอีกหนึ่งศพอยู่ห่างจากเรือ2กิโลเมตรสำหรับข้าวของที่ลอยออกจากเรือปรากฏว่าถูกพบลอยไปไกลถึง30กิโลเมตรโอ้โหยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดเมื่อห้าทุ่ม248บศพนะที่เจอยังหาไม่เจออีก54ครับ Man, แล้วก็ดูว่าการค้นหาเนี่ยคงจะลำบากอ๋ยเนี่ยฉันดูภาพนี้ฉันร้องไห้อะเท็กภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพที่ถ้าเห็นลูกศรชี้ตะกี้เนี่ยฮะเป็นลักษณะของตั้งแต่ศอกลงไปจนถึงข้อมือนะฮะของผู้โดยสารบนเรือตีกระจกเพื่อจะร้องขอความช่วยเหลือจากบรรดากู้พัยที่ไปถึงในเบื้องต้นแล้วเรือก็เอียงอ่ะแล้วเรือก็กำลังเอียงลงไปเรื่อยๆบรรดากู้พัยเขาก็แบบอาจจะอาจจะไม่ได้มองเห็นว่าจกก็มุ่งไปทางที่คนออกมาแล้วเนาะก็ไปทางนู้นขณะที่คนที่อยู่ในเรือเนี่ยก็ทุบ ทุบพยายามที่จะขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ไม่รอดไม่รอดชีวิตนะฮะแล้วก็สภาพศพอย่างที่พี่ประดาน้ำเขาบอกว่าไปเจอเนี่ยม,มือมือเล็บเล็บ,รบตรงเนี้ยแตกพังหมดเลยเพราะว,าว่าเขาๆๆๆๆๆเขาท<ช>ุบทุบทุบทุบเขาอยากจะออกมาและบางศพที่เจอช่วงแรกๆนะฮะเ,<อ>เล็บหักเพราะว่าเกิดจากการขูดการเคาะเพื่อจะเอาตัวเองออกมาให้ได้คือทำทุกวิถีทางนะคนที่มันกำลังจะตายนะเค้กตะเกียกตะกายหาอากาศหนึ่งละแถมมันเอียงแล้วอยู่เนี่ย ภาพที่คนพยายามถ่ายคลิปอ่ะคือมันเอียงกระแท่เร่ไม่มีที่เกาะที่ยืนอ่ะคลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปที่บรรดาผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นคลิปที่น้องๆในเรือถ่ายก่อนที่ช่วงที่เรือกาลังที่เอียงเนี่ยนะฮะถ่ายแล้วก็ส่งมาแล้วในขณะนั้นน่ะยังมีการคุยกันแบบตลกเลยว่าเอ๊ะเรือเอียงเหมือนจักานอีกเลยเออเขาเขายังไม่รู้ตัว่าอันตรายแล้วใช่ครับแต่ว่ามีข่าวว่าน้องคนที่ส่งออกมาเนี่ยนะฮะเสียชีวิตไปแล้วฮะ เจอตัวแล้วเนาะเจอร่างแล้วนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ให,ให้ดูต่างประเทศแล้วก็พยายามหาทางป้องกันไม่ให้เกิดแบบนี้ในบ้านเมืองของเราคือดูดูจากเขาเป็นตัวอย่างแล้วกลับมาหาความป้องกันในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเรือโดยสารรถโดยสารต่างๆนะฮะไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ <ứng S 2> ซึ่งเราไม่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราเมื่อไหร่อย่างเช่นซูดามิเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับประเทศไทยแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเราต้องหาทางป้องกันว่าต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้อีกเราจะมีทางป้องกันอย่างไรไ<อ>ด้บ้างค่ะ ก็เดี๋ยวปิดเบรกนี้นะคะเห็นว่ามีแผ่นดินไหวที่โตเกียว6.0 6.0นะแต่ยังไม่มีรายงานอะไรขึ้นมานะคะข้อความข่าวมันขึ้นมาให้เราอธิบายแค่นี้นักผู้ชมสงความบอกขดผูดจังเลย <c oughs> สงสารน,น้องคือเรา,าก็เศร้ามากเราก็เร้าเหตุการณ์นี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะยังไงจะพูดได้มากที่สุดก็คือว่าอยากจะให้นําศพผู้ที่เสียชีวิตออกมาให้ได้มากที่สุดนะฮะตอนนี้เรืออับปางไปแล้วประมาณ3อาทิตย์ โอกาสที่จะหาผู้ที่รอดชีวิตมันยากมากจริงๆอันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงนะฮะะมาที่อีกขาวนึงกลับมาที่บ้านเรากันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เวลาัป,ประมาณบ่ายสองเกิดเหตุไฟไหม้ที่บริษัท s v p พี s ลบริษัทนี้เขาทำเป็นโรงงานผลิตเสื่อน้ำมันประจอยแล้วเมื่อวานเนี่ยเป็นวันหยุดมันก็มีคนทํางานเนี่ยไม่กี่คนหรอกต้นเพลิงเนี่ยมาจากตัวหม้อ ต้มหลอมเศษพลาสติกซึ่งลามไปยังน้ำมันร้อนอแล้วก็เกิดการลุกเป็นไฟไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเพลิงก็ลุกไหม้จนเกิดควันดำพวยพุ่งไปทั่วบริเวณเป็นเพราะว่ามีสารเคมีที่เป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดีพระจาย,อ,ยอีกทั้งอาคารด้านาในสอง<ต>หลังอ่ะแล้วอาคารด้านในสองหลังก็ซุดตัวลงมาเนื่องจากความร้อนของไฟเนี่ยไปหลอมโครงเหล็กละลายแต่ก็มีคนงานที่อยู่ภายในห้องพักนะฮะ พยายามขนข้าวของออกมาทังพยายามขนข้าวของวิ่งหนีตายกันสุดฤทธิ์คือข้าวของต้องทิ้งไว้ก่อน่ะอะไรจะเป็นขนได้ขนเนาะนาทีชีวิตเนี่ยนะเราเคยฟังพี่พี่กู้ไทยเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรเอาตัวเองออกมาอย่าไปหยิบนู่นนี่นั่นอย่าพึ่งเสียดายอย่าไม่มีเวลามันเสี้ยววินาทีแค่ที่จะรอดกับไม่รอดเนี่ยนะแล้วก็ถ้าเอาแบบมนุษย์ปกติเนี่ยนะถ้า ถ้าถาเป็นคนที่เตรียมตัวดีเขาบอกกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยนะให้แพ็คทุกอย่างทุกสิ่งเอาไว้เป็นกระเป๋าชูชีพในนั้นต้องมีน้ำมีไฟฉาย อันนี้คือแพ็ไว้ปกติทุกวันอยู่แล้ว<ช>ไม่ไมไแพ็กไม่เจริงไวเลยแพ็กเออใช่เพราะว่าเราเกิดเหตุการณ์ฉูกเฉิญเนี่ยคว้าอีใบนี้แหละออกมามใช่เพราะว่าหลายคน,นอ่ะห่วงสมบัตินเนี่ยตายแล้วกระเป๋าตังอยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่กว่าจะเก็บไฟมาถึงตัวตายหมดเลยสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เดี๋ยวเจา<ม>้าหน้าที่ตำรวจเขาจะเร่งสืบสวนสอบสวนสาเหตุต่อไปนะฮะแล้วก็ประเมินค่าความเสียหายประมาณ10ล้านบาทแล้วก็มีไฟไหม้บอกขยะที่อยุธยาใช่ไหมใช่ลยอันนี้ก็ไหมเยอะนะเป็นแยกวาราเทศคล้ายคล้ายเหมือนแพรกกระสาเลยใช่มันร้อนอ่ะน้องเอ้ย มาไฟก็เลยลุกขึ้นมาอมเอ๊ะทำไมมันไม่บ่อยนะข <c oughs> ยะไม่บ่อยไปเปล่าเอ๊ะเป็นธรรมชาติหรือว่า<อ>มีคนไปจุดหรือเปล่าเอ๊ะไม่เข้าใจเลยน,น,นะฮะอ่ะเราจะพักกันสักครู่นะฮะับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วหน้ากลับมาติดตามป้าตลากันต่อฮะ